สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยเพิ่ม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เรื่องส่วนประกอบของประโยคค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถจำแนกส่วนประกอบของประโยคได้ ส่วนประกอบของประโยค ประโยคโดยทั่วไปจะมีสองส่วนนะคะ จะเป็นภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ภาคประธานอาจจะมีส่วนขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนั้นอาจจะมีทั้งกริยาและกรรม และกริยานั้นอาจจะมีส่วนขยายกริยา ซึ่งมักจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ และกรรมก็อาจจะมีส่วนขยายกรรมด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรก ชาวต่างชาติชอบผลไม้ไทยมาก ประธานของประโยคคือ ชาวต่างชาติ กริยาคือ ชอบ กรรมคือ ผลไม้ ส่วนคำว่าไทย เป็นขยายกรรมนะคะ คำว่ามาก เป็นส่วนขยายกริยา ซึ่งจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ ประโยคนี้ไม่มีส่วนขยายประธานนะคะ ประโยคต่อไป คุณยายของฉันร้อยพวงมาลัยดอกพุดได้สวยมาก ประธานของประโยคคือคุณยาย คำว่าของฉันเป็นส่วนขยายประธาน กริยาคือร้อย ส่วนกรรมคือพวงมาลัย ส่วนคำว่าดอกพุดเป็นส่วนขยายกรรมนะคะ และคำว่าได้สวยมากเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ประโยคต่อไป น้องตัวเล็กกินขนมอย่างเอร็ดอร่อย ประธานของประโยคคือคำว่าน้อง คำว่าตัวเล็กเป็นส่วนขยายประธานค่ะ กริยาคือกิน กรรมคือขนม ไม่มีส่วนขยายกรรมนะคะ และคำว่าอย่างเอร็ดอร่อย เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ประโยคสุดท้าย แม่ปลูกดอกไม้สีสวยๆ อย่างมีความสุข ประธานของประโยคคือแม่ กริยาคือปลูก กรรมคือดอกไม้ สีสวยๆ คือส่วนขยายกรรมค่ะ คำว่าอย่างมีความสุข เป็นส่วนขยายกริยาซึ่งอยู่ท้ายประโยคค่ะ เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ หนูนิดผู้น่ารักมีจักรยานสีแดง หนูนิดเป็นประธานของประโยค มีคำว่าผู้น่ารักเป็นส่วนขยายประธาน กริยาคือคำว่ามี กรรมคือคำว่าจักรยาน สีแดงเป็นส่วนขยายกรรมค่ะ ประโยคต่อไป เด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ประธานของประโยคคือคำว่าเด็กๆ กริยาของประโยคคือคำว่าวิ่งเล่น ส่วนคำว่าอย่างสนุกสนาน เป็นส่วนขยายกริยานะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคสองส่วน ไม่ต้องมีกรรมมารับ ก็เข้าใจความหมายค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ พ่อของผมเป็นชาวสวนลำไยมาหลายปี คำว่าพ่อเป็นประธานของประโยค คำว่าของผมเป็นส่วนขยายประธานค่ะ คำว่าเป็น เป็นกริยาค่ะ คำว่าชาวสวนลำไยเป็นกรรมของประโยคค่ะ ส่วนคำว่ามาหลายปีนั้นเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันคิดเล่นๆนะคะ ประโยคนกบิน นักเรียนลองเติมคำเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นส่วนขยายของประธานและกริยานะคะ ตัวอย่างการขยายประโยคนะคะ ประโยคนกบิน อาจจะขยายเป็น นกตัวน้อยบินอยู่บนท้องฟ้า คำว่าตัวน้อยเป็นส่วนขยายประธานของประโยค คำว่าอยู่บนท้องฟ้า เป็นส่วนขยายกริยาบินนะคะ เรามาช่วยกันขยายประโยคอีกข้อนะคะ ประโยคลุงหาปลา ตรงนี้เป็นประโยคสามส่วน เราลองมาขยายประโยคให้ยาวขึ้นนะคะ อย่างเช่น ลุงคนนั้นหาปลาในบึงอย่างตั้งใจ คำว่าคนนั้นเป็นส่วนขยายประธาน คำว่าในบึงเป็นส่วนขยายปลา หรือกรรมของประโยคนะคะ ส่วนสุดท้ายคำว่าอย่างตั้งใจ เป็นส่วนที่ขยายกริยาค่ะ ตอนนี้เด็กๆคงจะพอเข้าใจส่วนประกอบต่างๆของประโยคแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถทบทวนใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ